ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ພາຍຸເຂົ້າອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ພາຍຸຫາກະຜ່ານໄປບໍ່ພໍມື້ ພາຍຸລູກໃໝ່ເຂົ້າມາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ລອບກ່ອນພາຍຸອີ່ຫຍັງວະ ລືມຊື່ແລ້ວເນາະ. ລອບນີ້ເປັນພາຍຸບົວລອຍບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກຳລັງເຂົ້າມາຮອດ ທັນຮອດບ້ານ ທັນຮອດຝັ່ງລາວເນາະ ທັນຮອດລາວ ຍັງຢູ່ແຖວໆຫວຽດນາມພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງເລີ່ມມາ ເບິ່ງຕິ ມັນມາເມື່ອຄືນນີ້ ເຂົ້າຂ້ອຍລົ້ມເບິດພີ່ນ້ອງນີ້ ປູສາດເລີຍເຂົ້າໄຮ່ນີ້ ເພາະວ່າໄຮ່ນີ້ມັນເຂົ້າງາມແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍເລີ່ມກົ້ມໝົດແຫຼະ ມັນກໍເລີ່ມໜັກເນາະ ເວລາລົມຝົນມາມັນກໍເລີຍລົ້ມ. ນີ້ ໂອ້ ໄຮ່ນີ້ລົ້ມເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຊິເອົາງົວເຂົ້າແລງກ່ອນດອກພີ່ນ້ອງ ເອົາງົວເຂົ້າ. ໂອ້ ມັນດູດສົມພໍດອກ ໂອ້ຍ ງົວຫຼຸດມາກິນເຂົ້າ. ເພາະວ່າຢ້ານຝົນຕົກເບິດຄືນມື້ແລງເນາະ ຊິເອົາມັນເຂົ້າຮົ່ມກ່ອນ ງົວນີ້. ໂອ້ຍ ກິນເຂົ້າເບິດແລ້ວ ເບິດເຊັດເຂົ້າ. ໂອ້ ໂອ້ ເບິດນຳງົວຕົວເອງນີ້ແຫຼະ ເຂົ້ານີ້ກະ ເພາະວ່າໂຕໃດ ພໍແລ້ວຈະຈອບກິນເຂົ້າຕົວເອງນີ້. ຢູ່ ໂອ້ ສັດແມ່ນມຶງໂງ່ເນາະ. ກິນໝົດແລ້ວເຂົ້າຮະ. ຈົນອີ່ມ ບໍ່ໄດ້ອີ່ມຍ້ອນຫຍ້າ ອີ່ມຍ້ອນເຂົ້າ. ຮະ ມັນຢ້ານ ມັນຢ້ານໄດ໋ ຄັນມັນກິນເຂົ້າແລ້ວມັນຮູ້ໂຕເນາະ. ຍາມມັນກິນເຂົ້າແລ້ວມັນຮູ້ໂຕ. ໄປ ເຂົ້າຄອກ ຜູກຢາຍໄວ້ໝ່ອງລະໂຕສອງໂຕງົວ ມັນບໍ່ມີບ່ອນຜູກ. ມາມືດແທ້ ຝົນຫາກະເຊົານີ້ ມັນຢາມັນຕົກ ຕົກດິນເລີຍ ມັນຫາກະຢຸດຕົກຍານີ້.
ไป ที่เขา นี่ฮอยงัวกินนี่ เห็นบ่ นี่งัวกินเบิด นี่งัว โอ้ พาไปนำ เอ้ย มันมักจั่งใดวะ ฮอยงัวกินติ แต่งัวตัวเองนี่แหละ งัวน้อย มันหมุนหัวออกมากิน โอ้ ปูสาดได้เขา นี่ก็แฮงจ่อย แล้วมีพี่น้องเพิ่นมาคอมเมนต์เนาะว่า <laughs> ตกมาปีนี้งัวบ่าวดอนจ่อยหลายเนาะ แม่นๆ พี่น้องเอ้ย เพราะว่างัวคือเห็นนี่แหละ งัวข้อยบ่ได้ปล่อยเนาะ เพราะว่าแต่ละปีหั้นเลี้ยงอยู่นาห้วย ได้ปล่อยเนาะ แต่ว่าเอามานาตัวนี้มันปล่อยบ่ได้ ปล่อยไปกินข้าวเนาะ ก็เลยจ่อยพี่น้อง อดเอาซะ จ่อยแน่ก็อย่ามัน เหลืออีกบ่พอ 10 กว่ามื้อดอก เหลืออาทิตย์ 2 อาทิตย์ ก็คือสิได้เกี่ยวข้าวพี่น้องเนาะ จ่อยมันก็สิบ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ขายบ่ได้อิหยังมันหั้นนะเนาะ ถ้าว่าเฮาขายตอนจ่อยนี่คือ มันก็สิบ่ได้ราคาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ยังอยู่พุ้นอีก แจกจ่ายกันไว้พี่น้องเอ้ย งัวข่อยก็ได้ เห็นบ่ ข้าวข่อยแค่นี้ งัวกินเบิดพี่น้องเอ้ย ไฮ่นี่แฮงเบิดเป็นไฮ่เลย พี่ มีแต่ฮอยงัว งัวกินเบิด จั่งว่ามันเป็นตาซังอีหลีงัวตัวเองนี่ก็ได้ ถ่ายคลิปยามใดก็จ่มให้แต่งัวเนาะพี่น้อง <laughs> จ่มไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย จ่มไปจั่งซั่นแหละ ก็เลี้ยงคือเก่า นี่พี่ งัวน้อยมันรอดออกมานี่ แล้วไฟเฮาบ่ได้เปิดเนาะพี่น้อง ไฟเฮาบ่ได้เปิดไว้ จักสิเปิดจั่งใดแหละ ไฟกะ ฝนกะรินเบิดมื้ออยู่ คือจั่งซี้เด้อ บ่เห็นฮอดแดด บ่เห็นฮอดแสงมาหลายมื้อแล้ว ช่วงนี้ ฮะ <laughs> ผูกงัวเทิงข้าว เอ้า มึงกินซะ โอ้ มันหลุดซ้ำ ไปยืนจุ่มกัน คือสิอุ่นอยู่ดอก ฝนตกก็ได้ บอกซุมให้เขาก่อน มีหัวก็ยังบ่อยู่งัว คันมันหิวฮะ งัวน้อยตัวนี้ แอบมุ่นออก เก่งขนาด ยังอีกตัวน้อยหนึ่งทันได้เข้า เบิ่งติความจ่อย ความบ่ได้กินเนาะ ความบ่ได้กิน มันยังจ่อยคัก <coughs> ทีนี้ค่อยเอาผ้ายางมาใส่เนาะพี่น้อง พอได้มันหลบฝนก็ได้อยู่พี่น้องนี่ พอได้หลบใส่นี่เนาะ หลบใส่นี่ได้อยู่เนาะ ปีหน้าปีในพู้นแหละ จั่งสิก่อมา ก่อออก ก่อมาเบื้องนี้ พอได้ให้งัวหลบฝนเนาะ ตอนนี้ข้อยสิปะไว้เฟืองพี่น้อง ปีหน้าสิเอาเฟืองไว้หลายๆ เวลายามนี้มาเนาะ ยามมันบ่มีหญ้านะ หรือว่ายามฝนริน เฮาก็ขังไว้ในคอกกินเฟืองเนาะ อันนี้เฟืองก็บ่มีพี่น้อง มันโดดซอติ ก่อมัน ยากลำบาก นำบ่มีเฟือง เอ้า มันปีแรกเนาะพี่น้อง เฮ็ดได้ซะ เพราะว่าเฮาหากะเอางัวมาเลี้ยงอยู่หน้าท่ง เดี๋ยวมาเบิ่งข้าวอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง บางทีงัวลงกินเบิด <laughs> ฮอยงัวกินเนาะ นี่ก็แม่น โอ้ งัวกินหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย งัวกินหลายอีหลี ข้าวก็ตกก้มนำก็มีเนาะพี่น้อง นี่คือนี่กำลังก้มเนาะ <laughs> ตัวแดงตัวสุกนำก็มีนี่ ตัวบ่ทันถอกนำก็มี แบบมันเป็นบางไฮ่ดอกที่มันบ่สม่ำเสมอเนาะ ติน้ำ ถือว่าเรื่องว่าฝนถิ่มช่วงฝนแล้งหั่นบ่มีเนาะพี่น้อง ปีนี้ฝนหลายคักพี่น้อง น้ำหลายคักเนาะ ถือว่าสิย้านมันขาดน้ำ บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ถือว่าบ่มีปีนี้ ถือว่าผ่าน นี่คือไฮ่ซุมนี้ โอ้ พี่น้อง ออกสม่ำเสมอเนาะ นี่ ก้มสิได้เกี่ยวแล้วแหละ นี่ เริ่มก้มเบิดแล้วนี่ มาเบิ่งคักๆ นี่ ใบเหลืองนำก็มีแหละเนาะ น้ำนี่เต็มคันคูไฮ่ <laughs> เดี๋ยววันนั้นจั่งสิมาเป่งน้ำออก หม่อสิเกี่ยวข้าวจักอาทิตย์หนึ่งเนาะ เริ่มเป่ง คันส่ำนี้ก็เป่งน้ำก็ได้แล้ว ส่ำนี้เขาว่า แต่ว่าฝนมันบ่ทันเซาตกจักเทื่อ มันยังมีพายุเข้าเนาะ วิดพายุลูกนี้คือสิเบิดฝนเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิเบิดฝนละ ก้าวเข้าสู่หน้าหนาวแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิดฝนละ งามบ่พี่น้อง ข้าวข่อยงามบ่ นี่เนาะ เริ่มก้มหมดละ นี่ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว หนทางเที่ยว มุ่นเบิดพี่น้องเอ้ย ฝนรินหลาย เถียงกะเหลือแต่บ่าวสีกับบ่าวเผิงเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ จะได้เจ้าของเถียง เจ้าของเถียงนะพี่น้อง บ่าวคำสี
บ่ให้ห่วงดอก หมูเห็ดเป็ดไก่ สิเบิ่งสิดูแลให้ดอก
เนาะ เฮือนหลังที่สองเพิ่นได้นี่พี่น้องเนาะ
เถียงอ้ายดอนเป็นเถียงข่อยแล้ว ข่อยมาอยู่เป็นของ
มอบให้เพิ่นได้พี่น้องเอ้ย บ่าวคำสีเนาะ
เอาไว้ละ ตกแลงจังหน่อย ข่อยสิปลูกมะม่วงแตงอยู่นี่
บางทีเพิ่นปลูกผักปลูกของเนาะ โอ้ คักๆ ขอว่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาอยู่นั่นนี่ เป็ดไก่มันก็จะ โอ้ คือสิบ่เสียแหล้วพี่น้อง พอมีคนนอนนานำเลยเนาะ โจรเจนคือสิบ่กล้าเข้ามาแหละพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้คนนา คนดำนา คนนอนนาเลยเนาะ มีคนมานอนนา กล้องก็สิบ่ได้ใช้งาน บางทีฝน ถ้าเบิ่งมื้อแลงคือสิแฮงพี่น้องเอ้ย พายุเนาะ เนี่ย ได้หยังกินข้าวแลงบ่าวสี
ไก่โคก
<laughs> ต้มไก่เนาะ อันนี้พี่น้อง ข่อยว่าให้เพิ่นฆ่าไก่เนาะพี่น้อง เฮ็ดไก่กินพี่น้องเอ้ย กินแล้วแหละไก่นี่ มันบ่ยากดอก ไก่หลายอยู่พี่น้อง อยากหยังก็หากินเองเนาะ ปูปลาก็แม่นในหนองนี่แหละ ปูปลาก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวข่อยสิเมือก่อนพี่น้องเอ้ย เมือเฮือนก่อนละบัดนี้ มีแต่พวกบ่าวสีกับบ่าวเฟิงเนาะ เพิ่นนอนพี่น้อง ข่อยนอนเฮือน มาแต่ยามมื้อเช้า ตัดภาพมาเฮือนเนาะพี่น้อง ສາຍດິງດິງ ດິງດິງໄຂ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈະເຊົາແລ້ວບໍ່ໄຂ້? ເຊົາແລ້ວ. ໂອ້ ກິນແລ້ວບໍ່ຢາ? ກິນແລ້ວ. ໂອ້ ອ່ະ ເອົາປີ້ງໄກ່ມາໃຫ້.
ເອົາມາ.
<laughs> ໄປ ໄປ ເຂົ້າໃນພຸ້ນ ເອົາຂີ້ໄຟໄປ. ຮະ ເອົາມາ ໄປເຂົ້າໃນ ແມ່ເດ້. ໄປ ອ່ະ ປີ້ງໄກ່ ປີ້ງໄກ່ ເຊົາແລ້ວບໍ່ໄຂ້? ບໍ່ ກິນແລ້ວບໍ່ຢາ?
ຍັງເປື້ອນບໍ່ເປື້ອນ.
ເບິ່ງມາພໍ່ຄຳເບິ່ງຄິງແດ່. ເດ້ ປີ້ງໄກ່ອຸ່ນໄໝຮະ? ອັນບ່າວຄຳແສງກັບເມຍເພິ່ນເອົາມາຝາກ ເພິ່ນມາແຕ່ບ້ານ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຊື້ປີ້ງໄກ່ນາປົງເນາະ ມາຝາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາມາສອງປີ້ງ ກິນຢູ່ນາປີ້ງໜຶ່ງ ແລ້ວກະເພິ່ນວ່າເອົາມາຝາກແມ່ນ້ຳຄິງກັບລູກສາວປີ້ງໜຶ່ງ. ໃຈເພິ່ນໄດ້ເນາະ.
ປີ້ງໄກ່ນາປົງບໍ່? ຫຼືປີ້ງໄກ່ເຊໂນ?
ປີ້ງໄກ່ນາປົງນະ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ພໍດີພວກມີຂອງກິນແລງ ຕຳບັກຫຸ່ງ ກິນກັບຕຳບັກຫຸ່ງ.
ຕຳບັກຫຸ່ງ ເຮັດນັ້ນລະ.
ມັນເປື້ອນ ມັນເປື້ອນແລ້ວ.
ຄິງເຢັນນະບໍ່?
ຍັງຮ້ອນຢູ່.
ຍັງຮ້ອນຢູ່.
ນີ້
ໄຂ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາກາດມັນປ່ຽນບໍ່ ນ້ອງດິງຈັ່ງໄຂ້ເນາະ. ຄຶ້ມມາເດ້ພີ່ນ້ອງ ຝົນນີ້ກະເປັນຊິຕົກເບິດຄືນນະ ມື້ແລງນີ້ພີ່ນ້ອງ ພາຍຸເນາະ. ປັບສີກອງ ໄປພີ່ນ້ອງ ບໍ່ລອຊິໄດ້ປິດຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ພໍ້ກັນ EP ໜ້າ.